วันชัย ชี้สึนามิกำลังก่อตัว ดาวพฤหัสเข้า ราหูออก บุญเก่าจะสูญสิ้น อำนาจใหม่จะมาแทน สววันชัยทำนายสึนามิทางการเมืองกำลังก่อตัว ตั้งแต่ปลายเมษาจะเปลี่ยนแปลงแบบพลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน อำนาจใหม่จะเข้ามาแทนที่คนเก่าบุญเก่า เมื่อวันที่ สิบหก เมษายน นายวันชัยสอนศิริสว โพสต์ข้อความเรื่องพฤหัสเข้าราหูออกสึนามิทางการเมืองจะเกิดขึ้น ในเพจเฟซบุ๊กทนายวันชัยสอนศิริ พยากรณ์ตั้งแต่ปลายเมษายนจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในบ้านเมือง อำนาจใหม่คนใหม่จะเข้ามาแทนที่ดังนี้ การเคลื่อนย้ายใหญ่ของดวงดาวถึงสองครั้งสองคราในเวลาไล่เลี่ยกัน ก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงใหญ่พลิกฟ้าพลิกแผ่นดิน เป็นโฉมหน้าใหม่ทางการเมืองเศรษฐกิจและสังคม อิทธิพลของดวงดาวก่อให้เกิดการเปลี่ยนแปลงแห่งอำนาจ เป็นไปได้ขนาดนี้เชียวหรือ สิบเก้า เมษายนช่วงดึกของปีนี้ ดาวพฤหัสจะย้ายเข้าสู่ราศีเมษ ซึ่งเป็นดวงเมืองในตำแหน่งราชาโชค สถิตอยู่หนึ่งปี ต่อแต่นั้น สิบเจ็ด ตุลาคมปีเดียวกัน เวลา หกนาฬิกายี่สิบสองนาที ดาวราหูเคลื่อนย้ายออกจากราศีเมษอันเป็นดวงเมืองมาอยู่ในราศีมีนซึ่งเป็นอริอยู่ในตำแหน่งที่เป็นลบ เมื่ออริมาเจอกับราหู เลยกลายเป็นเรื่องที่เป็นคุณเป็นบวกกับประเทศ สถิตอยู่ถึงสองปีครึ่ง เมื่อพิจารณากันลึกๆแบบสุดๆ โหราท่านว่า หนึ่ง สึนามิทางการเมืองกำลังก่อตัวเป็นคลื่นแห่งการเปลี่ยนแปลงใหญ่ ตั้งแต่ปลายเมษายนขึ้นไป เป็นการเปลี่ยนแปลงแห่งอำนาจของประชาชน ในครั้งนี้พลิกฟ้าพลิกแผ่นดินชนิดคาดไม่ถึงจริงๆสอง คนเก่าบุญเก่าที่จะเกื้อหนุนก็สูญสิ้น แตกทับ กระเจิงไปคนละทิศคนละทาง มิอาจต่อกรใดๆกับใครได้ สาม อำนาจใหม่คนใหม่ วิธีการใหม่ และการกระทำใหม่ๆจะเกิดขึ้น บันดลบันดาลประสานให้เกิดความเรียบร้อยชื่นชมยินดีทุกหมู่เหล่า สี่ นับแต่ราหูออก สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป ความปรองดองสมานฉันท์จะเริ่มเห็นปรากฏเป็นที่ชัดเจนมีแสงสว่างแห่งความสงบร่มเย็น ห้า ดาวพฤหัสเป็นเรื่องของรัฐธรรมนูญ กฎกติกาของบ้านเมืองจะเกิดการเปลี่ยนแปลงแก้ไขอย่างแน่นอน เมื่อราหูย้าย ความมืดดำทะมึนก็จะถูกปลดปล่อยออกไป นำมาซึ่งความถูกต้องตามทำนองคลองธรรม และ หก วิกฤตต่างๆของประเทศ ทั้งโรคภัยไข้เจ็บก็จะมาลายหายสิ้นไป ชาวประชาก็จะกลับมาสดใส การค้าขายทั้งในและต่างประเทศดีขึ้นโดยลำดับ เมื่อดาวพฤหัสเข้าและราหูกำลังจะออก บอกได้เลยว่าทุกคนต้องตั้งจิตตั้งใจรับสิ่งดีๆต่อการเปลี่ยนแปลงของประเทศ และของคนทุกๆคน ต้องตั้งหลักตั้งจิตอธิษฐาน วัดไก่เตี้ยเขตตลิ่งชัน จัดสวดนพเคราะห์ใหญ่ในวันที่ สิบเก้า เมษายน เวลา สิบเก้า นาฬิกา เพื่อมงคลกุศลดังกล่าว อย่าพลาดโอกาสสำคัญแห่งชีวิตนะครับ นายวันชัยระบุ